เปิดดวง 12 ราศี ดวงรายปักษ์ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 ราศีเมถุนถึงกรกฎ ราศีเมถุน 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม การงาน รู้สึกงานที่ทำมันเสียเวลา และไม่ได้คุณภาพต้องเร่งใช้พลังงานความตั้งใจในการสร้างงานขึ้นมาอย่างจริงจัง เพื่อวันข้างหน้าทำได้ด้วยใจที่สู้กับมันจริงๆ การเงิน ช่วงนี้มีเงินเข้ามาเยอะมากทั้งเรื่องงานที่สนับสนุน และความโชคดีโชคลาภเข้ามาก้อนใหญ่พอสมควร ความรัก คนโสดรู้สึกปลงอย่างแรงไม่หือไม่อือมองไปทางไหน ก็ได้แต่เห็นสัจธรรมไม่มีอะไรเป็นของเราส่วนคนมีคู่แล้วสนุกสนานทำมาหากินหาเงินหาทองมีความปรารถนาดีต่อกันยาวนาน ราศีกรกฎ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม การงาน รู้และเข้าใจในแผนงานด้วยตัวคุณเองอย่างมั่นคงรอฟังข่าวดีๆ จะมีงานเข้ามาอีก มีรายได้มีความมั่นคงเกิดขึ้นแน่นอน การเงิน เป็นช่วงที่เงินเข้ามาเพียงบางส่วนยังต้องรอยังไม่ได้เต็มร้อยเหมือนได้พักผ่อนไม่ต้องใช้เงินมาก ความรัก คนโสดกำลังจะคัดใครบางคนออกจากบัญชีความรักรู้สึกไม่มั่นใจกับคนคนนี้ อาจจะไปไม่รอดส่วนคนมีคู่แล้วนั่งอยู่บนกองเงินกองทองในสถานที่มีความอุดมสมบูรณ์รักกันสร้างฐานะ ร่วมกันอยู่กันยาวนานเป็นอย่างดี กดติดตามดังรวยเฮง ฟังดวงรายปักราศีต่อไป